ทรงเป็นมิ่งขวัญชีวิตปวงชน ขอเชิญทุกคนร่วมสดุดี ด้วยความรักล้นจนพ้นพันนา ประทานบุตราแก่เราชาวชน ทนทรมานไถ่โทษทุกคน ให้เราปวงชนได้มีชีวา เชิญมาขับเพลงสรรเสริญพระเจ้า เชิญมาพวกเราเข้าเฝ้าพระองค์ ทรงเป็นมิ่งขวัญชีวิตปวงชน ขอเชิญทุกคนร่วมสดุดี
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ
ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย
ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาป และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเตรียมความช่วยเหลือที่เหมาะสมไว้ช่วยพยุงข้าพเจ้าทั้งหลายผู้อ่อนแอ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายชื่นชมยินดีรับผลของการกอบกู้ และรับใช้พระองค์โดยดำเนินชีวิตอย่างเลื่อมใสศรัทธาด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือปรีชาญาณ ผู้ไม่ยำเกรงพระเจ้าใช้เหตุผลผิดๆคิดว่าเราจงดักซุ่มทำร้ายผู้ชอบธรรมเพราะเขาทำให้เรารำคาญใจ เขาต่อต้านกิจการของเรา เขาตำหนิเราว่าฝ่าฝืนธรรม ฝ่าฝืนธรรมบัญญัติ กล่าวหาว่าเราไม่ปฏิบัติตามการอบรมที่ได้รับ เขาอ้างว่าเขารู้จักพระเจ้า เรียกตนเองว่าเป็นบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ชีวิตของเขาเป็นการติเตียนความรู้สึกนึกคิดของเรา เพียงแค่เห็นเขาเราก็ทนไม่ได้เพราะชีวิตของเขาไม่เหมือนกับผู้อื่น ความประพฤติของเขาก็ต่างกับของเรามากเขาคิดว่าเราเป็นคนไร้ค่าเขาหลีกเลี่ยงวิถีชีวิตของเราประหนึ่งว่าเป็นสิ่งปฏิกูลเขาประกาศผู้ชอบ เขาประกาศว่าผู้ชอบธรรมจะมีความสุขในวาระสุดท้ายอวดอ้างว่าพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของเขา เราจงดูเถิดว่าคำพูดของเขาจะจริงหรือไม่ เราจงพิสูจน์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแก่เขาในวาระสุดท้ายถ้าผู้ชอบธรรมเป็นบุตรของพระเจ้าพระองค์ก็ทรงปกป้องเขา และทรงช่วยเขาให้พ้นเงื้อมือของศัตรู เราจงสาปแช่งและทรมานลองใจเขาให้รู้ว่าเขาอ่อนโยนเพียงใด และจงทดสอบว่าเขาอดทนเพียงใด เราจงตัดสินลงโทษให้เขาตายอย่างอัปยศ เป็นจริงอย่างที่เขาพูดพระเจ้าจะทรงคอยดูแลเขา ผู้ที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าคิดเช่นนี้แต่เขาคิดผิด ความชั่วร้ายทำให้เขาตาบอดเขาไม่รู้แผนการเล่นรับของพระเจ้าเขาไม่หวังว่าพระเจ้าจะทรงตอบแทนความศักดิ์สิทธิ์เขาไม่เชื่อว่าพระองค์จะประทานรางวัลแก่ผู้ที่ดำเนินชีวิตไร้ตำหนิ พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า โปรดทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป
พระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นอริกับผู้กระทำความชั่วมิให้ มิให้ใครในแผ่นดินระลึกถึงเขาอีกต่อไป บรรดาผู้ชอบธรรมร้องขอความช่วยเหลือ องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงฟังทรงช่วยเขาให้รอดพ้นจากความคับแค้นทั้งหลาย
โปรดทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้มีใจเป็นทุกข์ทรงกอบกู้ผู้ที่จิตใจสำนึกผิด แม้ผู้ชอบธรรมจะประสบความทุกข์ร้อนมากมาย องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงช่วยเขาให้พ้นจนหมดสิ้น
โปรดทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป
พระองค์ทรงดูแลกระดูกของเราทุกชิ้นไม่ให้แตกหักแม้เพียงชิ้นเดียว องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงไถ่กู้ชีวิตของผู้รับใช้ของพระองค์ผู้ลี้ภัยมาพึ่งพระองค์จะไม่ถูกพิพากษาลงโทษ
โปรดทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป
เชิญยืน
จงมาสรรเสริญเจริญพรแด่พระเป็นเจ้า
มนุษย์มิได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารเท่านั้นแต่ดำรงชีวิตด้วยพระวาจาทุกคำที่ออกจากพระโอษฐ์พระเจ้า
จงมาสรรเสริญเจริญพรแด่พระเป็นเจ้า
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลี พระองค์ไม่ทรงพระประสงค์จะเสด็จไปทั่วแคว้นยูเดีย เพราะชาวยิวกำลังพยายามจะฆ่าพระองค์ งานฉลองเทศกาลอยู่เพิงของชาวยิวใกล้เข้ามาแล้ว อย่างไรก็ตามหลังจากที่บรรดาพี่น้องของพระองค์ขึ้นไปร่วมงานฉลองแล้ว พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปด้วย อย่างเงียบๆไม่ทรงประสงค์จะให้ผู้ใดเห็น ชาวเยรูซาเล็มบางคนพูดว่า คนนี้ไม่ใช่หรือที่เขาพยายามจะฆ่า ดูสิคนนี้กำลังพูดอย่างเปิดเผย และไม่มีใครห้ามปรามเขาหรือ บางทีหัวหน้าบรรดาหัวหน้าอาจยอมรับว่าเขาเป็นพระคริสต์ พวกเรารู้ว่าคนนี้มาจากไหน พระคริสต์นั้นเมื่อเสด็จมา ไม่มีใครรู้ว่าพระองค์เสด็จมาจากไหน ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงสอนในพระวิหาร พระองค์ตรัสเสียงดังว่า ท่านทั้งหลายรู้จักเราและรู้ว่าเรามาจากไหน เราไม่ได้มาตามใจตนเอง พระองค์ผู้ทรงส่งเรามาทรงสัจจะ ท่านไม่รู้จักพระองค์แต่เรารู้จักพระองค์เพราะเรามาจากพระองค์และพระองค์ทรงส่งเรามา คนเหล่านั้นพยายามจะจับกุมพระองค์แต่ไม่มีใครลงมือ เพราะเวลาของพระองค์ยังมาไม่ถึง พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เราฟังเรื่องราวของพระเยซูเจ้าซึ่งพระองค์ ไปที่กรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลอยู่เพิง เราก็รู้ว่าพระเยซูเจ้าเอง ตอนนี้ เหตุการณ์ในช่วงนี้พระองค์เริ่มมีศัตรู มีคนที่คิด ปองร้ายพระองค์มากขึ้น พระองค์ก็รู้ตัว แต่อย่างไรก็ดีภารกิจของพระองค์ก็คือการที่พระองค์ ประกาศให้บรรดาชาวยิวนั้นได้ รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ที่ลงมาเพื่อช่วยเหลือพวกเขาทุกคน การ เดินทางในเทศกาลมหาพรตของเราในปีนี้ก็มาถึงช่วงปลายแล้วเรา อีกอาทิตย์ต่อไปเราก็จะ ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม การแห่ใบลาน และเราก็รู้ว่าพระเยซูเจ้าเองพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าทรงภารกิจของพระองค์ก็มาเพื่อไถ่บาปของพวกเราทุกคน ผู้คนมากมายที่ไม่ยอมรับพระเยซูด้วยวิธีการสอนของพระองค์ด้วยคำสอนของพระองค์โดยเฉพาะยิ่งบรรดาหัวหน้าชาวยิวทั้งหลาย การไม่ยอมรับ จึงทำให้พวกเขามีเจตนาร้ายที่จะกำจัดพระองค์ ขอเราได้ คิดถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพระเยซู พระองค์ต้องเผชิญกับ ความขัดแย้ง แต่ภารกิจของพระองค์ก็คือ การไถ่บาปมนุษย์ทุกคน ก็ขอเราได้คิดถึงเรื่องราวต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของพระเยซู ความรักของพระเจ้าที่พระองค์ลงมาเพื่อไถ่บาปของเราจะต้องต่อสู้กับความเลวร้ายทั้งหลาย ความเลวร้ายและสิ่งไม่ดีก็ยังคงมีอยู่ในชีวิตของพวกเราด้วย ก็ขอเราได้พยายามที่จะปรับชีวิตของเราเอง มองดูภารกิจของพระเยซูที่พระองค์ต้องการที่จะไถ่บาปของพวกเรา ต้องการให้เราทุกคนนั้นได้เอาชนะบาป เอาชนะความเลวร้ายต่างๆด้วย ขอพระพรของพระได้อยู่กับเราและช่วยเราได้เตรียมฉลองปัสกา ฉลอง ความรักของพระเจ้าที่พระองค์ลงมาเพื่อ นำพาพวกเราทุกคนให้กลับ สู่หนทางที่ดีงามและถูกต้อง ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพสักการะบูชานี้ชำระข้าพเจ้าทั้งหลายให้บริสุทธิ์แล้ว ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีใจบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้น จะได้เข้าถึงธรรมล้ำลึกปาสกาซึ่งเป็นบ่อเกิดการกอบกู้ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคล ที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น พระองค์มีพระประสงค์ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบพระคุณโดยละเว้นสิ่งฟุ่มเฟือยปราบความเห็นแก่ตัวจุนเจือผู้ขัดสนบำเพ็ญตนมีเมตตากรุณาตามแบบอย่างของพระองค์ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดี พร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกาย และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่น ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียร์บรรดาพระสังฆราชและคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาพระสาวก นักบุญทุกท่านบุญญาศรีนิโคลัสนักบุญญาศรีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาป และปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าศีลศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นเครื่องหมายแสดงการผ่านจากพันธสัญญาเดิม มาสู่พันธสัญญาใหม่ฉันใด ก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสละละทิ้งสภาพมนุษย์เก่า เข้ามารับจิตใจใหม่ที่ศักดิ์สิทธิ์ฉันนั้นด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ข้าแต่พระเจ้าโปรดทอดพระเนตรบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์และทรงพระกรุณาประทานความช่วยเหลือจากสวรรค์ ปกป้องเขาให้สรรเสริญพระเมตตาตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้า สี่ร้อยยี่สิบหก สี่สองหก ข้าได้เข้าไปถึงที่โกลโกธา ด้วยข้าแบกบาปผิดแทบวิญญาณพัง ที่นั้นข้าสำนึกว่าโลกนี้หมดหวัง จนได้พบทางแห่งโกลโกธา ที่โกลโกธาได้ยินเสียงอ้อนวอน พระบิดรพระพักเปี่ยมความเมตตา ที่นั้นเป็น ที่พ้นภัยของคนชั่ว